ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอับเซวันนะครับ ประเสริฐผลยุทธคานะครับ วันนี้ก็จะมีรถนำเสนอ เป็นตัวอเมร่านะครับ ตัวนี้ พูดง่ายว่าเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม สดสวยนะครับสำหรับสายหมอบสายแต่งนะครับในนี้ครบนะครับ มาพร้อมชุดสเกิร์ตสวยๆเลยครับ ตัวนี้รถปี 2022 นะครับผม สวยๆเลยครับ สเกิร์ตแต่งรอบคันครับ ฝาโปร่งเรียบร้อยครับสำหรับสายนะฮะ อันนี้ 2022 นะครับ ใครที่มองหาซื้อไปก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว VL นะครับผมนะ ตัว VL เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปครับผม กล้อง 360 องศา 360เอา ครบเลยครับ นะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับผม จอ multifunction เบาะหนังมาครบนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะ ชุดสเกิร์ตแต่งนะ แม็กขอบ 17 ครับ ยาง 225 45 R17 เลยครับ ใหม่ๆเลยตัวนะยางตัวนี้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ มาพร้อมกับสีเทาสวยๆเลยนะ ซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รถคันนี้ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ หน้าไม่เคยโดนกิ้มตูด ไม่เคยโดนทักนะครับผม เนี่ยตัว VL นะครับ สวยๆ เดี๋ยวดูภายในครับผม เนี่ย ตัวนี้ เป็นรีโมทแบบ keyless นะครับผม มี push start นะครับ คอนโซลบุหนังตัวนี้จะเป็นตัว VL ตัวท็อปเลยล่ะของอเมร่านะครับผม เกียร์ออโต้เบาะหนัง สวยๆนะฮะ ไม่ขาดไม่มีริ้วรอยนะครับผม ดูเนี่ยอะไรยังสดใสเหมือนเดิมเลยครับนี่ เดิมๆเลยครับ หน้าจอสัมผัส ตัวนี้ multifunction ทุกอย่างใช้ได้นะครับพวงมาลัยใช้ได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้ออกมาจดทะเบียน เดือนเนี่ยดูนี่ได้เลยครับผม ตามคู่มือ นะ จดปี 65พฤศจิกายน 65 ครับผม รถคันนี้ สวยๆอลังชานะครับ ดูดิ ครอบยังเหลือเหมือนเดิมเลยครับผม ภายหลังเบาะหลังใช้ได้ปกติเลยฮะตอนนี้สวยๆเลยครับ ซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ เนี่ยเลขไมล์ครับ 11,700 กิโลเองครับผม เลขไมล์ผมจดทะเบียนปี 65 ปี 65 พฤศจิกายนรถไม่กี่ปีเองนะครับเนี่ย สวยๆครับผมนะใครสนใจทักมาครับจิ้มมาเลยครับผม กับเซวันครับ รถสวยๆมีมาเรื่อยๆครับผมนะครับผม ครับสวัสดีครับ